เอาแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าแบบ กดดู go to screen
เอาแบบเห็นไอ้นี่หน่อยได้ไหมเออเห็นแท็ก เดี๋ยวเอาเปลี่ยนตัว
ถ้าเริ่มก็คือต้องปิดเพลงแล้วก็กดอันเนี้ย transit สลับหน้าจอ
ปิดเพลงนี้คือปิดตรง
ตรงนี้ปิดนี่เลย
อ๋อกากบาททิ้งไปเลย แล้วก็ถ้าจะเป็น cover เป็นหน้าคนก็เฟซนี้ใช่ไหม
อันนี้กล้อง
อ่ะที่เขาไลฟ์
อย่างนี้โอเคไหมครับ โอเคนะ
เริ่มเลยเริ่มเลยนะ
อย่าเพิ่งนะเอาพี่ต้องถอยออกมาหน่อย แต่ตอน
พี่ติ๊กเริ่มเลยนะคะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะถือโอกาสมาอัปเดต ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการคัด การผลิตน้ำมันนะครับของกลุ่มประเทศ OPEC เมื่อคืนนะครับซึ่งก็คือสรุปออกมาเมื่อคืนนะครับที่มีการประชุมกันเนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุปทีเดียวนะครับซึ่งเบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่าจะมีการคัด production เนี่ยประมาณ10ล้านบาร์เรลต่อวัน นะครับก็คือ10ล้านเนี่ยมาจากตัวเลขที่ว่าทางซาอุกับรัสเซียเนี่ยจะแชร์กันนะครับโดยซาอุเนี่ยจะ cut 3.5 ล้านนะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ย เดือนเมษาเนี่ยซาอุผลิตอยู่ที่ประมาณ12ล้านนะครับเพราะฉะนั้นการ cut 3.5 ล้านก็จะเหลือ 8.5 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับส่วนรัสเซียเนี่ยจะ cut อีก3ล้านนะครับซึ่ง2เจ้ารวมกันก็คือ 6.5 ล้านบาร์เรลต่อวัน นะครับส่วนที่เหลือก็คือกลุ่ม ประเทศโอเปกอื่นๆซึ่งจะมา cut อีกประมาณ 3.5 ล้านนะครับซึ่งรวมกันก็จะได้10ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ มีข่าวออกมา ก่อนหน้านี้นะครับก็คือช่วงเมื่อวานตอนหัวค่ำนะครับแต่ตอนดึกๆเนี่ยก็ปรากฏว่า ยังไม่มีข้อสรุปนะครับซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมกันอีกทีในวันนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทางเรา มองแบบนี้ครับว่าการ วันนี้เนี่ยที่ตัวเลข10ล้านบาร์เรลเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวเลข baseline ของการ cut ครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าต้องเรียนว่า demand ของน้ำมันเนี่ย ที่เรามีการอัปเดตไปช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือ demand เนี่ยหายไปประมาณ 15-20 ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนมีนานะครับแล้วก็เดือนเมษาเนี่ยเนื่องจากมีการปิดเมืองกัน ประมาณ2ใน3ของประชากรในโลกนี้เนี่ยก็เลยมีการคาดกันว่าตัว demand จะหายไปเพิ่มขึ้นอีกนะครับจาก 15-20 ล้านในเดือนมีนาเนี่ยเป็น 25 ล้านในเดือนเมษายนนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่ จะมีการคัด นะครับ แต่ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัว10ล้านเนี่ยก็ประมาณสัก 10% ของ กำลังการผลิตในโลกนี้นะครับ ซึ่งก็ผมคิดว่า ไม่พอนะครับเพราะว่า เนื่องจาก demand หายไปเยอะนะครับ แต่ว่าจะมีการประชุมประเทศกลุ่ม G20 เนี่ยซึ่งนำโดยUS เนี่ยนะครับจะประชุมกันในวันนี้เหมือนกันตอนนี้ก็คือมีการคาดกันว่ากลุ่มประเทศ G20 เนี่ยจะมีการคัดอีก5ล้านนะครับซึ่งนั่นหมายความว่า อาจจะมีการคุยกันสรุปในคืนนี้นะครับก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือ10ล้านมาจากกลุ่ม OPEC กับรัสเซียแล้วก็อีก5ล้านมาจากกลุ่มประเทศ G20 นะครับนั่นหมายถึงว่า total เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอาจจะประมาณ15ล้านบาร์เรลนะครับซึ่งอันนี้ผมถือว่าน่าจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยืนได้นะครับซึ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันขึ้นมาก็ประมาณสัก 25% อย่างราคาเบรนท์กับดูไบนะครับก็อยู่ที่ประมาณ32เหรียญตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ราคา ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมยังคิดว่าราคาน้ำมัน ไม่น่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับยกเว้นแต่ว่า จะไม่มีการคัดเลยหรือว่าการคัด กระโดดขึ้นไปถึง20ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเราอาจจะเห็นราคาน้ำมันเนี่ยแรลลี่ขึ้นอีกขยักหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอสรุปอย่างนี้นะครับว่าการประชุมเมื่อคืนเนี่ยถือว่ามี เขาเข้าใกล้ที่จะได้ข้อสรุปนะครับแต่ยังไม่ได้สรุปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องดูกันอีกทีในคืนนี้นะครับว่าตัวเลขท้ายที่สุดออกมาจริงๆเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ คราวนี้อันนี้ในกลุ่มอันนี้ในแง่ของเรื่อง น้ำมันนะครับคราวนี้ผมอยากจะถือโอกาสอัปเดตพอดีอยากจะถือโอกาสอัปเดตตัว report ของเราด้วยนะครับพอดีเช้านี้เรามีการออกบทวิเคราะห์เนี่ยก็คือหุ้นสยามซีเมนต์นะครับ เรามีการทำ preview ของตัวสยามซีเมนต์ในไตรมาส 1อยู่ที่ 7,000 ล้านนะครับซึ่งก็คิดเป็นประมาณ -1% Q on Q แล้วก็ -40% year on year นะครับ ตัว Chemical Margin เนี่ยต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เดือนมกราไม่ดีนะครับเดือนกุมภาดูเหมือนดีขึ้นแต่พอมาถึงเดือนมีนาเนี่ยอันนี้ถือว่าพีคเลยนะครับเพราะว่าเป็นเดือนที่ราคาน้ำมันลงแรงนะครับทำให้ margin ของ ตัว Chemical เนี่ยก็เลย พุ่งขึ้นมาสูงนะครับทำให้ไตรมาส 1เนี่ย เลยงบเลยออกมาจากเดิมที่ดูเหมือนจะแย่ก็เลยออกมาไม่ได้แย่นะครับก็คือเราคาดการไว้ 7,000 ล้านบาทนะครับ แต่ว่าตัวที่แย่เนี่ยก็คือตัวธุรกิจซีเมนต์นะครับเพราะซีเมนต์ต้องบอกว่าเราคาดการณ์ว่าในไตรมาส 1จะ drop ไป 6% year on year นะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่า พอมีเรื่องงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยมีการ delay นะครับแล้วก็ตัว demand จากฝั่ง residential เนี่ยที่พักอาศัยเนี่ยก็ค่อนข้าง weak นะครับซึ่ง demand จาก residential เนี่ยคิดเป็นประมาณ 50% ของ demand ของซีเมนต์นะครับก็ทำให้ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือมีการล็อกดาวน์กรุงเทพนะครับช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาด้วยนะครับเหตุผลทั้งหมดนี้จะทำให้ตัวซีเมนต์ demand น่าจะหายไป 6% year on year ในไตรมาส 1นะครับ แต่ถ้าไปดูราคาขายเนี่ยราคาขาย ในประเทศเนี่ยน่าจะยังยืนได้อยู่ที่ประมาณ 1,750 ถึง 1,800 บาทต่อตัน นะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของmargin ฝั่งซีเมนต์ถึงแม้ว่า demand จะ drop ลงไปเยอะนะครับแต่ว่าราคาถ่านซึ่งเป็นต้นหนึ่งในต้นทุนผลิตหลัก ของซีเมนต์เนี่ยก็อ่อนตัวลงนิดหนึ่งนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมาก ก็มาช่วยทำให้margin ของตัว ซีเมนต์เนี่ยน่าจะยังยืนได้นะครับซึ่งปกติเนี่ยEBITDA margin ของตัวซีเมนต์จะอยู่ประมาณ 10% บวกลบนะครับซึ่งไตรมาสที่แล้วเนี่ยเขาได้อยู่ 10% นะครับไตรมาส 1เราก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะยังยืนได้อยู่ที่ 10% นะครับ ตัว packaging ก็คือเนื่องจากสยามซีเมนต์เขาแบ่งเป็น 3 ธุรกิจหลักนะครับก็คือตัว chemical ตัวซีเมนต์ กับ Building Mat นะครับรวมกันตัวสุดท้ายก็คือตัว Packaging ซึ่งเพิ่น Packaging เนี่ยเขากำลังจะทำ IPO ใน second half ของปีนี้นะครับ ตัว Packaging เนี่ยต้องบอกว่า demand ถือว่า ดีนะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องไวรัสมาเนี่ยเพราะว่าเกือบ 70% ของตัว Packaging ของตัวสยามซีเมนต์เนี่ย ไปอยู่ในกลุ่ม consumer products นะครับเพราะฉะนั้น demand ของ packaging ในกลุ่มนี้เนี่ยยังถือว่าค่อนข้างดีนะครับซึ่งเพลินไตรมาสที่แล้วเนี่ย ทางสยามซีเมนต์เขาปิดดีลซื้อฟาจ้าที่อินโดนีเซียนะครับซึ่ง เขาก็ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่ามีการ cut ราคาในตลาดเกิดขึ้นที่อินโดนะครับคราวนี้พอ ไตรมาสนี้เนี่ยราคาเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัว packaging เราน่าจะเห็นการฟื้นตัวขึ้น Q on Q ซึ่งเราคาดการณ์ว่าจะฟื้นขึ้นประมาณ 5% Q on Q นะครับก็คือ drive โดยธุรกิจพวก e-commerce แล้วก็พวกกลุ่ม food นะครับก็คือกลุ่มอาหาร ซึ่งเดี๋ยวตัวสยามซีเมนต์เนี่ยเขาจะประกาศงบในวันที่ 29 ก็คือวัน 29 เมษายนนะครับคือวันพุธสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ คำแนะนำของเราในตัวสยามซีเมนต์ก็ยัง แนะนำให้ถือนะครับอยู่ที่ target price ยังอยู่ที่ 350 บาทนะครับ ผมอยากถือโอกาสอัปเดตหุ้นอีก 2 ตัวนะครับที่เราเพิ่งมีการทำ preview ไปด้วยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งทางคุณกัจจังอาจจะได้เล่าให้เราฟังไปแล้วก่อนหน้านี้ก็อยากจะถือโอกาสนี้recap สั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวที่ 2 ก็คือตัว IVL นะครับตัวนี้ต้องถือว่าช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ perform ดีมากๆนะครับขึ้นมาเยอะนะครับ ผมยังคิดว่าไตรมาสหนึ่งของเขาเนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีกว่า บริษัท chemical อื่นๆนะครับ ไตรมาส1เนี่ยเราคาดการณ์ว่าเขาจะกำไรที่ 1,900 ล้านบาทนะครับซึ่งไตรมาส4เขาขาดทุนที่ 1,500 ล้านบาทนะครับก็เป็นการturnaround เลยนะครับซึ่ง driver ของเขาก็คือ ตัวธุรกิจเพชรนะครับธุรกิจเพชรเนี่ย volume เนี่ยโตขึ้น 10% Q on Q นะครับแล้วก็ spread เนี่ยต้องบอกว่าไตรมาส4เนี่ย ไป bottom อยู่ที่184เหรียญต่อตันนะครับอันนี้ เพชร spread ฝั่งเอเชียนะครับพอเดือนมกรา กุมภาก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับกุมภาเนี่ยอยู่ที่202เหรียญนะครับเดือนมีนานะครับอยู่ที่235เหรียญ พอเดือนเมษาเดือนนี้เนี่ยอยู่ที่250เหรียญ นะครับเพราะฉะนั้น เห็นได้เลยว่าตัว spread ของเพชรเนี่ยถือว่าดีดีมากๆนะครับ แต่ผมคิดว่า250อาจจะ ไม่น่าที่จะยืนได้นะครับเพราะถือว่าต้องบอกว่านี้ถือว่าดีกว่าที่เราคาดเลยนะครับแต่ผมคิดว่าที่220 230เหรียญเนี่ยน่าจะยืนได้นะครับ ก็ ส่วนราคาน้ำมันที่ลงมาลึกในช่วง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ตัว IVL เขาจะมี Stock Loss ในไตรมาส1เนี่ยอยู่ที่ 2,000 ล้านบาทนะครับซึ่งไตรมาส4เนี่ยเขามี Stock Loss อยู่ที่500 ล้านบาทนะครับ ก็ทำให้ สรุปก็คือไตรมาส1เนี่ยเราคาดว่าเขาจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,900 ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าดีจากไตรมาส4ที่ขาดทุนอยู่ที่ 1,500 ล้านบาทนะครับคราวนี้มองไปที่ไตรมาส2ก็คือไตรมาสนี้เนี่ยต้องบอกว่าvolume เนี่ยของตัวเพชรเนี่ยจะโตขึ้นอีก Q on Q นะครับเพราะว่าไตรมาส2เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่เป็น High Season ของการบริโภคเพชรนะครับเพราะเนื่องจากหลายๆที่เนี่ยเป็นฤดูร้อนนะครับเข้าสู่ฤดูร้อนก็เลยจะมี demand ของเพชรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขาเนี่ย IVL เพิ่งไปปิดดีลตัว Huntsman มาจากที่ US เนี่ย เมื่อตอนต้นปีนะครับสัปดาห์แรกของเดือนมกรานะครับซึ่งเผอิญ2ล้านตันจาก Huntsman เนี่ย IVL ก็เลยมีกำลังการผลิตทั้งหมดวันนี้ก็คือ18ล้านตันนะครับ ก็คือ2ล้านมาจากตัว Huntsman และใน2ล้านนี้เนี่ยประมาณ 730,000เนี่ยมาจากตัว MTBE นะครับก็คือส่วนผสมกับตัวแก๊สโซลีนซึ่งตัวนี้มันเหมือนเป็นตัวเพิ่มออกเทนนะครับซึ่งเผอิญโรงงาน MTBE เนี่ยไตรมาส1เขา shutdown ไป75วันนะครับซึ่งไตรมาส2ก็จะกลับมาผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งตัวเพชร volume ที่เพิ่มขึ้น Spread ของเพชรที่ดูเหมือนดีขึ้น Q on Q นะครับแล้วก็ volume จากโรง MTBE ที่ shutdown ไปเกือบทั้งไตรมาส1เนี่ยก็จะกลับมาในไตรมาส2เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโมเมนตัมของกำไรสุทธิของตัว IVL เนี่ยในไตรมาส2เนี่ยจะดีขึ้นจากไตรมาส1อีกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วย ราคาน้ำมันที่ดูเหมือนว่าจะยืนได้แล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Stock Loss ก็จะไม่มีอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราจะเห็นกำไรแบบก้าวกระโดดในไตรมาส2ของ IVL นะครับเราก็เป็นมีคำแนะนำก็คือซื้อนะครับที่ราคา38บาทนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ตัวปตท.สผ.นะครับ เนื่องจากว่าเราก็มีการทำ preview ออกมาช่วงสัปดาห์นี้เหมือนกันก็คือคาดการณ์ว่าจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 7,700 ล้านบาทนะครับหรือประมาณ2บาทต่อหุ้น ลดลง 33% Q on Q แล้วก็ 38% year on year นะครับตัวสผ.เนี่ย เขาถูกมีตัวดึงอยู่หลายตัวนะครับตัวแรกเลยก็คือราคาน้ำมันที่เราเห็นกันนะครับซึ่งราคาน้ำมันเนี่ย เฉลี่ยไตรมาสหนึ่งอยู่ที่51เหรียญ นะครับทำให้ส่งผลให้พอไป blend กับราคาแก๊สเนี่ยซึ่งราคาแก๊สก็ลงนะครับจาก7เหรียญมา 6.8 เหรียญ นะครับทำให้ blend กันเนี่ยออกมาเป็น ราคาเฉลี่ยต่อ unit อยู่ที่44เหรียญนะครับซึ่งลงมาจากไตรมาส4ที่ 48.3 เหรียญนะครับอันนี้อันที่1ก็คือเป็นผลมาจากราคานะครับอันที่2ก็คือ Sales Volume เนี่ยก็ drop ลงนะครับจากที่คาดการไว้ที่ 394K นะครับ 394,000 ต่อวันเนี่ยลงมาเหลือ 375,000 นะครับเนื่องจากว่ามีการ shutdown แหล่งบงกชอยู่1สัปดาห์นะครับแล้วก็มีการขาย จำนวน liquid จำนวนน้ำมันเนี่ยน้อยน้อยกว่าที่คาดที่มาเลเซียนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ volume เขาก็เลยหายไป นะครับ แต่ว่าตัวสผ.เนี่ยเนื่องจากว่า functional currency ของเขาเนี่ยเป็นเงิน US นะครับพอเวลาเงินบาทอ่อนเนี่ยเขาจะมี ค่าใช้จ่ายทางภาษีที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ 6,400 ล้านบาทในไตรมาสหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็น ค่าใช้จ่ายทางภาษีเนี่ยเยอะขึ้นมาเยอะนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมี hedging gain ด้วยนะครับซึ่ง hedging gain ก็ประมาณ 4,600 ล้านบาทเหมือนกันก็จะมาช่วย offset นะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสหนึ่งเนี่ย bottom line เราก็เลยมองว่าจะได้ประมาณ 7,700 ล้านบาทหรือ หรือ 2 บาทต่อหุ้นนะครับซึ่งลดลง 33% Q on Q แล้วก็ 38% year on year ซึ่งตัวresult ของเขาเนี่ยจะออกในวันที่ 30 เมษายนซึ่งเป็นวันพฤหัสสุดท้ายของเดือน นะครับ ก็ผมก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตตัวกลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันนะครับ ก็ผมก่อนจะจบเนี่ยก็เลยอยากจะ ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับคือผมคิดว่าด้วยตอนนี้เนี่ย sentiment ของ ตัวกลุ่มพลังงานเนี่ยก็หลักๆคงจะถูก drive ด้วยราคาน้ำมันนะครับซึ่งเผอิญตอนนี้ market เนี่ยก็มีการคาดว่าจะมีการคัดประมาณ 10-15 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขออกมาประมาณนี้จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าราคาน้ำมันก็คงจะนิ่งๆอยู่แถวนี้นะครับแต่ถ้ามีการคัดมากกว่านี้ก็จะทำให้อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยแรลลี่ขึ้นไปนะครับซึ่งการจะคัดเยอะเนี่ยจะต้องถึง 20 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับเพราะว่าเรากำลังพูดถึง demand ที่หายไปประมาณ 25 ล้านต่อวันในเดือนเมษายนนะครับแล้วก็คาดว่าในเดือนพฤษภาก็จะตัวเลขอยู่ประมาณ 25 ล้านเหมือนกันนะครับ ก็ในแง่ของ top pick ของกลุ่มพลังงานกับปิโตรของเราเนี่ยเราเลือกไว้อยู่ 2 ตัวนะครับก็คือตัว Thai Oil กับตัว IVL นะครับ ก็วันนี้ผมก็จบ การอัปเดตเกี่ยวกับกลุ่มพลังงานเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ส่งต่อให้กับทางคุณกระจังต่อเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ